สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เราจะมาดูกันในหนังสือราชการประเภทที่5นะครับก็คือหนังสือประชาสัมพันธ์นะครับในระเบียบก็กำหนดไว้ว่าหนังสือประชาสัมพันธ์ก็มีทั้งหมด3ชนิดนะครับก็คือประกาศแถลงการณ์แล้วก็ข่าวนะครับ ประกาศนะครับประกาศก็คือบรรดาข้อความต่างๆที่ทางราชการเนี่ยประกาศให้กับประชาชนหรือผู้อื่นนะครับได้รับทราบหรือว่าได้ รับทราบคำแนะนำต่างๆแนวทางปฏิบัตินะครับในประกาศก็จะมีแบบอยู่ท้ายระเบียบสารบัญนะครับก็หนังสือครุฑนะครับก็จะใช้เป็นตาครุฑในการออกประกาศนะครับในส่วนของแบบฟอร์มของประกาศเนี่ยในส่วนต้นของประกาศก็จะเป็นชื่อประกาศนะครับก็แล้วก็ตามด้วยส่วนราชการต่างๆนะครับว่าประกาศจากกรุงเทพมหานครหรือบางทีเป็นประกาศของสำนักหรือว่าสำนักงานเขตนะครับก็ใช้ชื่อประกาศแล้วก็ตามด้วยชื่อหน่วยงานนะครับแล้วก็เรื่องนะครับการตั้งชื่อเรื่องก็ขอให้เราตั้งชื่อให้มันสัมพันธ์กับเนื้อความที่เราประกาศนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความต่างๆที่เราจะประกาศนะครับในส่วนท้ายของประกาศก็จะเป็นการลงวันที่นะครับว่าประกาศณวันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงชื่อโดยผู้มีอำนาจในการลงนามในประกาศนะครับ ชนิดที่2นะครับก็คือเรื่องของแถลงการนะครับแถลงการก็เป็นบรรดาข้อความที่ทางราชการเนี่ยแถลงเพื่อทำความเข้าใจกับ ประชาชนต่างๆให้เข้าใจในเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการถ่ายทอดนะครับแถลงการเองนะครับก็จะมีแบบฟอร์มอยู่ท้ายระเบียบสารบัญเช่นกันนะครับหนังสือที่เราเอามาทำในการแถลงการก็จะเป็นหนังสือใช้ตราครุฑเช่นกันนะครับในส่วนของแถลงการก็ ส่วนหัวนะครับส่วนหรือส่วนต้นของแถลงการก็จะเป็นคำว่าแถลงการแล้วก็ตามด้วยหน่วยงานที่ออกแถลงการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นชื่อเรื่องนะครับก็การตั้งชื่อเรื่องก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ก็คือให้มี การตั้งชื่อเรื่องนะครับให้สอดคล้องกับข้อความข้างในเรื่องนะครับแล้วก็แถลงการนะครับหลังจากถ้าเป็นฉบับที่2ที่3ก็ มีคำว่าฉบับที่นะครับก็รันต่อกันไป หลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อความของแถลงการที่เราต้องการให้ประชาชนได้รับทราบหรือว่าได้รับรู้นะครับแล้วก็ในส่วนล่างนะครับหรือส่วนท้ายของแถลงการก็จะเป็นการประทับตานะครับส่วนราชการต่างๆแล้วก็ลงวันเดือนปีที่ออกแถลงการในฉบับนั้นๆไว้นะครับ ประเภทที่3นะครับชนิดที่3ก็คือเรื่องของข่าวนะครับข่าวก็คือข้อความที่ทางราชการเนี่ยเห็นสมควรว่าอยากจะเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบนะครับก็รูปแบบของการเขียนข่าวก็ ไม่ได้มี การกำหนดตายตัวนะครับ ก็จะเป็นการลักษณะของการเขียนข่าว แต่สิ่งสำคัญก็คือขอให้มีเนื้อหาสาระชัดเจนนะครับ มีความเข้าใจนะครับในส่วนของข่าวเองนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้กระดาษครุฑนะครับ ก็ไม่ได้ใช้หนังสือครุฑนะครับ ในส่วนของแบบฟอร์มของข่าวก็ในส่วนต้นก็จะเป็นข่าวของหน่วยงานหรือส่วนราชการต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องการตั้งชื่อเรื่องก็เป็นลักษณะเดียวกัน ก็คือตั้งให้มีความสัมพันธ์กับเนื้อหาของข่าวนะครับ แล้วก็ในส่วนของข่าวฉบับที่ 2 ที่ 3 หลังจากฉบับแรกนะครับ ถ้ามีฉบับต่อๆไปเราก็ ลงไปว่าข่าว ฉบับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อความของเนื้อหาของข่าวนะครับ แล้วก็ในส่วนท้ายนะครับของข่าวก็จะเป็นการประทับตาของส่วนราชการที่ออกข่าว แล้วก็จะมีการลงวันที่ของการออกข่าวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ท้ายระเบียบสารบัญครับ ขอบคุณครับ